สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับของเล่นญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ ซึ่งของเล่นนี้นะคะมีชื่อว่า okashi na salon นั่นเองพูดถึงซาลอนเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับทรงผมนะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นทรงผมเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นลูกอมนะคะ ให้เราเนี่ยได้มาจัดแต่งทรงผมของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งเขาบอกว่าของข้างในนี้นะคะ ก็จะมีเป็นไอ้เจ้าแท่งเนี่ยแท่งยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรเด็กๆนะคะ แล้วก็มีลูกอมด้วย บวกกับสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ที่เอาไว้ตกแต่งเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ เอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างชวิง นี่เราจะเทมันออกมา อ้าว มีแค่นี้อีกเหรอ นี่อุปกรณ์การยืดหยุ่นนะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็จะทำงานโดยการเอาลูกอมเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องนี้ดันเข้าไปให้มันมีผมไหลออกมานะคะ มาลองดูดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ เราต้องติดเจ้าตุ๊กตาก่อนค่ะ ให้มันมีหน้าตาฟรุ้งฟริ้งน่ารักนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแบลนะคะ สวัสดีค่ะ ฉันหัวโล้นคุงค่ะอุ๊ยไม่ใช่ค่ะ ฉันหัวโล้นจังค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคน เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เราจะปลูกผมให้เขาค่ะ ด้วยน้ำมันนะคะ อันนี้คือน้ำมันจิ้งเหลน น้ำมันจิ้งเหลนของเราเนี่ยจะรูปร่างคล้ายๆกับลูกอมนี้นะคะ กลิ่นหอมหวนชวนดมชวนกินมากๆนะคะ แล้วก็จะทำการบี้เจ้าตัวนี้นะคะ ให้มันรู้สึกนุ่มนิ่ม น้องๆที่เล่นอันนี้นะคะ ก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะจ๊ะ จะได้แบบไม่เป็นเชื้อโรคอะไรอย่างงี้ โอ้หอมมากเลย คือน่ากินสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเป่า เอ้ย เราจะปั่น ปั่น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 แบบนี้ มันก็จะได้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะคะ ยัดใส่เข้าไป เอาล่ะมาดูปฏิกิริยาของเซรั่มจิ้งเหลน ฮึบ ฮึบ อ้าว my god ประสิทธิภาพมันดีเหลือเกินซาร่า โอ้โหย ผมยาวสลวยสวยเก๋ <laughs> เดี๋ยวเรามาตกแต่งทรงผมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอใช้อุปกรณ์เจ้ากล่องนี้นะคะ เป็นโต๊ะนั่งให้สำหรับแป้งไว้จัดแต่งทรงผมให้น้องๆดูนะคะ นี่จริงๆแล้วทรงผมมันก็ใช้ได้พอสมควรนะ แป้งจะตัดเป็นหน้าม้าก่อน เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้หลายทรงมากๆ เราสามารถทำหน้าม้าแบบนี้ หน้าม้า ทรงผมที่กำลังฮิตๆตอนนี้เลยนะคะ ก็คือทรงดังโงะใช่ไหมสาวๆเนี่ยจะชอบ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกร กรรไกรนี้น้องๆก็สามารถเล่นได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีใบมีดเลยเห็นไหม สามารถตัดได้ จากผมขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ตัดหน้าม้าออก ฟึบ ฟึบ แน่มีความยาว มีความยาว หน้าม้าปัดเป๋นะคะ หน้าม้าปัดเป๋ แล้วก็เราจะใช้อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเป็นหนังยางรัดผม แบบนี้ หัวหลิม หัวหลิม มีความน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าไอ้ที่เหลืออันนี้นะคะ ทำเป็นอะไร ทำเป็นโบติดบริเวณนี้ ปึ๊บ ฮัชชาเป็นไง อ๋อฉันรู้สึกสวยขึ้นมาเลยค่ะอุ๊ยทรงผมนี้เนี่ยฮิตมากๆเลยนะคะเนี่ย ลองมาดูที่ข้างหลังของเจ้าตัวนี้ <laughs> หัวล้าน รู้สึกคอเขียว อันนี้คอเขียวนะฮะ โอเค เมื่อกี้ลูกอมอันเดียวนะคะ แป้งคิดว่ามันน่าจะน้อยเกินไป แป้งก็เลยปั้นมาเป็น2อันรวมกันแบบนี้นะคะ ทำให้มันเนี่ยมีผมยาวขึ้นค่ะ โอเค อันนี้เป็นหัวเกรียนเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างยืดเห็นไหมเนี่ย มันจะยืดติดมือ แล้วแป้งคิดว่ามันน่าจะทำให้ ไม่สามารถปั้นผมได้ เวลาเราปั้นผมเราต้องปั้นเร็วหน่อยนะคะ มา นี่นะคะ ฟึบ โอ้โห มาแล้ว ผมเริ่มดกดำ ปึ๊บ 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 โอ้โห ยาวมาก ระหว่างที่ผมมันยาวนี่นะคะ เราก็ต้องค่อยๆค่ะ ค่อยๆแบ่งมันออกมา เป็น2อันแบบนี้ นี่เหลือผมข้างหน้าไว้เป็นอะไรเนี่ย เอลวิสเหรอ เหลือผมข้างหน้าไว้ทำไม ผมมัน <laughs> เดี๋ยว อันนี้เราทำเป็นผมเปียนะคะ ทำเหมือนนี่เลย แต่ว่ามันอาจจะยากไปหน่อย ได้อยู่ ม้วนนะคะ ม้วน สมมติมันก็จะม้วนแบบนี้ นี่นะคะ เหมือนข้างในเลย แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นทรงอาม่านะคะ ทรงอาม่า แล้วก็จะพันไว้ข้างหลังแบบนี้ ทรงอาม่า เวลาแบบตีกระบังลมไง วันนี้ฉันจะไปงานเต้นราตรีสโมสร แล้วเราก็เอาเส้นนี้เนี่ยพันเข้าไปแบบนี้ เฮ้ย เจ๋งดูดิ เก๋ๆนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นทรงแบบรอนๆนะคะ แบบทำผมรอนๆแบบแป้งแบบเนี้ย เฮ้ย ทรงนี้น่ารัก <laughs> ทำไมมันละลายอ่ะ เฮ้ย คือในกล่องอ่ะท่านผู้ชม ในกล่องอ่ะ มันสามารถแบบทำเป็นอย่างนี้ได้ เข้าใจปะ แล้วนี่คืออะไร อันนี้คือของเล่นฆาตกร อันนี้สามารถฆ่าตุ๊กตาตัวนี้ได้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแปะผมเขาเข้าไปได้ แป้งเจอทรงผมที่เหมาะกับเขามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือทรงนี้เอง เดี๋ยวเราจะทำทรงนี้ เขาเรียกว่าทรงกะลาครอบนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้นี่เลยนะคะ เราจะปั้นแบบนี้ก็คือทรงเด็กนักเรียนม.ต้นนะคะ อันนี้คือทรงผมยาวก่อน อันนี้เป็นทรงผมยาวก็คือแบบสวยๆเก๋ๆเหมาะที่จะไปแบบเดินเที่ยวสยามเดินห้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบติด หมวกใส่หมวกใส่เหมวกอะไรนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบดูแบบเก๋ๆไก๋ๆนะคะ แต่ว่าพอเขาเนี่ยเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ พอขึ้นม.ต้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องทำการตัดนี่ แล้วมารีเนี่ยก็ตัดผมทรงนักเรียนนะคะ นี่เป็นจังไง แต่มารีเริ่มทำผิดกฎระเบียบนะคะ ก็ทำการตัดหน้ามาเพิ่ม <laughs> อุ๊ปส์ <laughs> มารีแบบ อุ๊ปส์ อันนี้นะคะก็จะเป็นทรงผม ครอบกะลาครอบนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะทำก็ทำได้นะ เมื่อเราแบ่งทรงผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามัดเปียค่ะ ให้เราม้วนมันอย่างนี้ คือมันสามารถจัดแต่งทรงได้เยอะมาก ข้างหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ เป็นไงบ้าง สวยเนาะอันนี้เป็นถังเดดร็อกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นทรงอื่นได้เหมือนกันนะคะ โดยการรวบนะคะ รวบอันนี้ขึ้นมาตรงนี้ จากเดดร็อกเนี่ยก็ เป็นโมฮอคได้เลยนะคะ <laughs> น่ารักอ่ะ คือของเล่นอันนี้เนี่ยเพลินมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นของเล่นนี้เนี่ยก็ลองไปซื้อมาดูนะ ร้านของเล่นญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะมีนะคะ ชื่อว่า okashi na salon นะคะ ก็ลองไปหามาลองเล่นดู แป้งเนี่ยทำได้หลายทรงมากๆเลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคิดไว้หลายทรงมาก แต่ว่าคือมันค่อนข้างเหนียวมือนะคะ ข้อเสียมันคือเหนียวมืออย่างเดียวนั่นแหละทำให้สามารถจัดแต่งทรงผมได้น้อยอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทานได้นะ รสชาติเนี่ยมันจะคล้ายๆกับซูกัสนะคะ อร่อยกว่าซูกัสอีกแล้วก็มีความหอมด้วยนะสำหรับใครที่ซื้อมาเล่นเนี่ยก็อาจจะแบบทำไปกินไปอะไรอย่างงี้นะคะ สนุกดีค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบทรงไหนเนี่ยก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มานีด้วยนะจ๊ะ นี่โมฮอค ถั่วงอก